สวัสดีครับพบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับ ก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชายในกีฬาซีเกมนัดรองชนะเลิศซึ่งทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียไปได้1-0ในช่วงต่อเวลาพิเศษจากการยิงของวีระเทพป้อมพันธ์ ซึ่งจากแมตช์การแข่งขันนัดนี้นะครับสื่อของเวียดนามอย่าง VN Express ก็ได้มีการรายงานข่าวนี้นะครับ ชาวเวียดนามจะมีมุมมองต่อการแข่งขันในนัดนี้อย่างไรบ้างและชาวเวียดนามจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างติดตามได้ทาง Up Comment ได้เลยครับ โดยสื่อของเวียดนามอย่าง VN Express ได้มีการพูดถึงคำพูดของโค้ชทีมชาติไทยอย่างมาโน่ โพลกิ้งนะครับ โดยข่าวได้รายงานถึงคำพูดของมาโน่ไว้ว่า ไทยเล่นได้ตรงตามที่เตรียมแผนไว้เราแสดงความแข็งแกร่งในสไตล์ที่คุ้นเคยเรามีแท็กติกที่ยอดเยี่ยมและไม่ให้พื้นที่อินโดนีเซียในการเล่น นี่มาแสดงให้ถึงความน่าตื่นเต้นของเกมฟุตบอล และแท็กติกของเราก็เยี่ยมมากตอนนี้เราจะพักและเตรียมพร้อมสำหรับรอบชิงชนะเลิศ และนอกจากนี้นะครับทาง VN Express ยังได้มีการพูดถึงแมตช์การแข่งขันครั้งนี้ไว้อีกว่า ต้องขอขอบคุณกองหน้าของอินโดนีเซียที่ใช้โอกาสอย่างฟุ่มเฟือย ซึ่งนั่นทำให้ไทยสามารถเก็บคลีนชีทไว้ได้และไทยก็มาได้ประตูจากวีระเทพป้อมพันธ์ซึ่งเป็น1ใน3นักเตะอายุเกินของไทย ทางสื่อของเวียดนามยังได้รายงานต่อไปนะครับว่าหลังจากนั้นความได้เปรียบทางสภาพจิตใจก็ทำให้ทีมไทยเล่นได้อย่างสบายมากขึ้น แต่ว่าในทางกลับกันผู้เล่นของอินโดนีเซียก็เริ่มอารมณ์เสียและนำไปสู่ข้อผิดพลาด ซึ่งเกมนัดนี้มีผู้เล่น4คนถูกไล่ออกจากสนามซึ่ง3คนนั้นเป็นผู้เล่นของอินโดนีเซีย ครับผมและนั่นก็เป็นรายงานข่าวจาก VN Express นะครับ ทีนี้เราลองมาฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามกันดูนะครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับแมตช์การแข่งขันในครั้งนี้และก็รวมถึงแมตช์นัดชิงชนะเลิศที่กำลังจะมาถึงซึ่งทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติเวียดนามนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านแรกนะครับท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นว่า ถึงแม้ว่าไทยจะชนะแต่ภาพที่พวกเขาทิ้งไว้มันก็ไม่ได้สวยงามเลยโดยเฉพาะในช่วงท้ายเกมที่พวกเขาเล่นแย่และดูขี้ขลาด แต่ก็ต้องยอมรับว่าลูกกลมๆมักจะมีเซอร์ไพรส์มากมาย ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับมีชาวเวียดนาม2ท่านได้เข้ามาตอบกลับความคิดเห็นโดยท่านแรกเขาบอกว่า คุณกำลังจะบอกว่าโค้ชออนไลน์ของเวียดนามไม่ยอมรับสิ่งนี้ใช่ไหม ชาวเวียดนามอีกท่านหนึ่งที่ได้เข้ามาตอบกลับความคิดเห็นนะครับเขาบอกว่า ประเทศไทยไม่ได้รักษาคุณภาพของทีมระดับท็อปของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พวกเขามักจะเน้นศิลปะการต่อสู้เพื่อคว้าชัยชนะมากกว่า มาต่อกันที่ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านต่อไปครับท่านนี้ก็บอกว่า ประเทศไทยจะเป็นเหยื่ออันโอชะของเวียดนาม มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ไทยเล่นธรรมดามากแชมป์คือเวียดนาม มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวเวียดนามท่านนี้ได้เข้ามาพูดถึงโค้ชมาโน่โพกิ้งนะครับเขาบอกว่า มิสเตอร์โพกิ้งกล่าวว่าเราเล่นในแบบที่เราเตรียมไว้ ปรากฏว่าผู้เล่นไทยถ่วงเวลาและใช้วิชามวยไทยกับอินโดนีเซีย นี่คือการเตรียมการล่วงหน้าของพวกเขา มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า โค้ชคนนี้ไม่ธรรมดาเขามีความอ่อนน้อมถ่อมตน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวเวียดนามท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า ทีมไทยเล่นแรงมากไม่มีใครเล่นแรงเท่านี้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ไทยพบกับเวียดนามในรอบชิงชนะเลิศคราวนี้โพกิ้งจะไม่โชคดีเหมือนกับ AFF ครับ คุณจะพลาดเหรียญทองเพราะว่านี่คือดินแดนของเวียดนามคุณจะไม่มีวันประสบความสำเร็จที่นี่ โอเคครับเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปโดยชาวเวียดนามท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ประเทศไทยคือสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เวียดนามต้องมุ่งมั่นเพื่อเอาชนะพวกเขาให้ได้ ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับได้มีชาวเวียดนามได้มาตอบกลับโดยเขาบอกว่า ใช่แล้วประเทศไทยยังคงมีผู้เล่นชั้นนำนักเตะคุณภาพและสภาพแวดล้อมที่ดีสำหรับฟุตบอลและรวมถึงการลงทุนของพวกเขาอีกด้วย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขียนไว้สั้นๆนะครับว่า พวกเขาต้องแย่แน่ๆชนะ 1-0 และผู้เล่นก็ได้ใบแดงอีกด้วย ความคิดเห็นต่อไปครับ โค้ชคนนี้ยกย่องผู้เล่นของเขาทำให้ผู้เล่นของเขาเกิดความมั่นใจในตัวเองถ้าผู้เล่นเวียดนามมีความมั่นใจแบบนี้ก็จะชนะไทยได้อย่างแน่นอน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ต้องต่อเวลาพิเศษถึงจะได้1ลูกเวียดนามสามารถยิงอินโดนีเซียได้3ลูกใน90นาที ความคิดเห็นต่อไปครับ ต้องยอมรับว่าโค้ชคนนี้มีไหวพริบและโชคดีมาก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปชาวเวียดนามท่านนี้เขาบอกว่า ในรอบชิงชนะเลิศเวียดนามจะชนะไทยด้วยสกอร์ถล่มทลายมันจะทำให้โพกิ้งเลิกคุยโม้โอ้อวดต่อไป มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปชาวเวียดนามท่านนี้ก็ได้มาพูดถึงอันดับเหรียญทองในกีฬาซีเกมนะครับเขาบอกว่า ตอนนี้เวียดนามได้140เหรียญทองแล้วมากกว่าไทยเกือบ3เท่า ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขียนไว้สั้นๆเปรียบเทียบระหว่างมาโน่กับโค้ชญี่ปุ่นซึ่งน่าจะหมายถึงอากิระนิชิโนะนะครับเขาบอกว่า ฉันคิดว่าโค้ชไทยคนนี้สู้โค้ชญี่ปุ่นไม่ได้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่า แท็กติกสำหรับ2ทีมนี้ก็คือมวยไทยและปัญจศีลักษณ์ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป หลังจากที่ล้มเหลวกับงานสโมสรดูเหมือนว่าเขาจะขมขื่นเกี่ยวกับเวียดนาม มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวเวียดนามท่านนี้ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นพูดถึงนักเตะไทยนะครับโดยเขาบอกว่า นักเตะไทยรุ่นนี้มีเทคนิคดีๆแต่ว่าพวกเขาหลายคนมาจากยุโรปพวกเขาเล่นได้อย่างไร้เดียงสาและไม่มีวิญญาณปีศาจเหมือนนักฟุตบอลไทยรุ่นก่อน ผมเชื่อว่าถ้าเจอเวียดนามในรอบชิงเรามีโอกาสชนะ ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับได้มีชาวเวียดนามได้เข้ามาตอบกลับโดยเขาบอกว่า นักฟุตบอลไทยยังมีเทคนิคอยู่แต่ว่าแนวคิดของการเล่นฟุตบอลอาจจะแตกต่างออกไปผมเชื่อว่าเวียดนามจะชนะ2-1 ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับชาวเวียดนามท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า ไทยสมควรได้รับชัยชนะและเบนจามินก็เป็นนักเตะที่เก่งที่สุดของไทย อินโดนีเซียมีแฟนบอลมากมายแต่ว่าพวกเขาก็ล้มเหลว มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปชาวเวียดนามท่านนี้เขาบอกว่า นี่คือการแข่งขันที่แสดงความอัปลักษณ์ของทั้งสองทีม มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ได้โปรดมอบถ้วยให้กับประเทศไทยต้องยอมรับว่านักเตะไทยดีกว่านักเตะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยรวมน่าเสียดายใบแดงจากการโต้เถียงกับผู้ตัดสิน ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติสำหรับเยาวชน U23 แล้วไทยน่าจะชนะใน 90 นาทีได้ ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับมีชาวเวียดนามได้เข้ามาตอบกลับท่านแรกเขาบอกว่า นักเตะไทยนะหรือเก่งคุณพูดผิดหรือเปล่า อีกท่านหนึ่งที่ได้เข้ามาตอบกลับนะครับเขาบอกว่า โอ้พระเจ้าต่อให้ได้3เหรียญทองซีเกมแต่ว่าเวียดนาม U23 อยู่ระดับเอเชียแล้ว มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้ก็บอกว่า มอบเหรียญเงินให้กับไทยได้เลย วันนี้ทีมนี้ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเวียดนาม เราชนะอินโดมาตั้ง 3-0 มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้ก็บอกว่า ถ้าเขาอยากได้เหรียญรางวัลเขาจะต้องเอาชนะเวียดนามให้ได้ซะก่อนและต้องไม่ใช้ลูกเล่นมากมายเหมือนกับที่พวกเขาเล่นกับอินโดนีเซีย เราจะพิสูจน์ว่าทีมไทยไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่ง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่า ประเทศไทยเล่นสกรปรกมากโดยเฉพาะช่วงท้ายเกม ความคิดเห็นต่อไป ทีมไทยโชว์ความน่าเกลียดในสนามและพวกเขาก็ยังคงแข็งแกร่งไม่ถึงขีดสุด ความคิดเห็นต่อไปครับ ของเขาแรงจริงๆมวยไทยก็โด่งดังในย่านนี้ซะด้วย ความคิดเห็นต่อไปนะครับท่านนี้เขาบอกว่า ไทยโชว์ความสามารถในการถ่วงเวลา ความคิดเห็นต่อไปครับ มันจะดีมากถ้าเวียดนามเอาชนะไทยได้2-0ในรอบชิงชนะเลิศ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวเวียดนามท่านนี้ก็ได้มีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นิดหน่อยนะครับโดยเขาบอกว่า มาเลเซียชนะไทยและมาเลเซียก็แพ้เวียดนาม เราชนะอินโดนีเซีย3ลูกแต่ว่าไทยชนะอินโดนีเซียได้เพียง1ลูกรอบชิงชนะเลิศนี้สถิติทั้งหมดอยู่ฝ่ายเรา มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป เขาไม่จำเป็นต้องคุยโม้ขนาดนี้เวียดนามไม่ใช่สถานที่ที่เขาจะประสบความสำเร็จได้เวียดนามเล่นดีมากและกำลังรอพวกเขาอยู่ ความคิดเห็นต่อไปครับ ไทยชนะมาได้เพราะว่าคุณภาพของผู้เล่นแต่เวียดนามชนะเพราะว่าโค้ชปาร์คเป็นแกนหลัก ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับก็ได้มีชาวเวียดนามได้เข้ามาตอบกลับโดยเขาบอกว่า ไม่จริงเวียดนามชนะเพราะว่าจิตวิญญาณของชาติ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ จริงๆแล้วไทยเป็นทีมที่มีนักเตะแข็งแกร่งมาโดยตลอดแล้วก็มากเพียงพอที่จะคุกคามทีมใดๆในภูมิภาคนี้รวมถึงเวียดนามด้วย โอเคครับเราจะมาปิดท้ายกันอีกสัก3ความคิดเห็นนะครับ โดยชาวเวียดนามท่านนี้เขาบอกว่า ไทยนั้นแข็งแกร่งเราต้องไม่ประมาท พวกเขาเล่นช้าแต่ว่าชัวร์แล้วก็มีการจบสกอร์อย่างเฉียบคมเวียดนามต้องระวังในรอบชิงชนะเลิศ ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านต่อไปนะครับเขาบอกว่า ทีมไทยเล่นอย่างรุนแรงต่อคู่ต่อสู้ ฉันคิดว่าพวกเขากำลังเล่นมวยไทยฉันทนศิลปะการต่อสู้นั้นไม่ไหวจริงๆและมีทีมไหนบ้างที่จะทนได้ โอเคครับเราจะมาปิดท้ายก็ด้วยความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านนี้นะครับเขาบอกว่า เป็นความจริงที่ว่าไทยมีแนวทางการเล่นที่ชัดเจนแต่ว่าเวียดนามก็มีความสามารถที่พอๆกันไม่มีใครดีไปกว่าใคร ครับผมและนั่นก็เป็นเพียงแค่บางส่วนของความคิดเห็นของชาวเวียดนามหลังจากที่ทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียไปได้1-0ในฟุตบอลชายในกีฬาซีเกมรอบรองชนะเลิศนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ